โอ้ยรถตู้ลุงเห็นไหม เดิมๆแตนๆแบบนี้นะ ผู้ลากพ่วงด้วยอยากรู้ว่ามันหนักกี่ตันนะครับนะเดี๋ยวเราไปขึ้นชั่งกันดูว่าเป็นยังไงครับผม
นี่ลุงน้ำหนักรวมนะ ทั้งตัวรถแล้วก็ตู้ลาก250 2,560 นี่ยังไม่ได้ใส่เต็มพิกัดนะนี่ถ้าใส่เต็มพิกัดอาจจะทะลุไปได้ถึง3ตันเลยนะ ยังต้องมีน้ำมีอะไรอยู่
โอ้โหน้ำหนักขึ้นชั่ง2เท่าไหร่วะ 2,560 เปิดนี่ขนาดไอ้นี่นะ นี่ขนาดว่ายังไอ้นี่นะเว้ยยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์เต็มลำนะถ้าใส่อุปกรณ์เต็มลำผมว่าน่าจะใกล้ๆ3ตันแล้วเครื่อง 3L เก่าๆนี่มันจะไหวเหรอวะ <laughs> เครื่อง 3L เก่าๆที่เขาบอกว่า90แรงม้าตอนนี้อยู่ในรถตู้ลุงน่าจะเหลืออย่างมากก็ 30-40 แรงม้าละมั้งค่อยๆไปกูเลงกูเลงเนาะ
3L เก่าๆนะครับนะ เคยพาไปไกลสุดน่านนะแล้วก็ไปหาดวรรณกรนะครับตัวนี้นะ ก็ไปมาหลายที่อยู่นะครับนะ
กำลังบิ้วกำลังปรับปรุงอยู่ไม่รู้ว่ามันจะพาผมไปถึงไหนได้อีกนะแต่ไม่เป็นไรเราไปเรื่อยๆเราไม่ได้ไปโหมเครื่องเราสายชิลอยู่แล้วนะครับนะค่อยๆไปไม่รีบไม่ร้อนนะครับนะเดี๋ยวรอดูนะว่าถ้ามีโอกาสได้ออกทริปบรรทุกเต็มพิกัด แม่ง3ตันเปล่าวะโอ้โหถ้า3ตันลากขึ้นเขานี่ร้องเจี๊ยกเลยนะครับนะ
ผมทำแอร์ไปแล้วรอบหนึ่งนะตอนแรกบอกช่างบอกว่าเฮ้ยช่าง ถ้าคอมแอร์เสียให้เปลี่ยนเลยนะครับนะกำลังอัดไม่ได้เปลี่ยนเลยช่างเช็คกำลังอัดบอกว่าเอ้ยกำลังอัดยังดีอยู่ปรากฏทำเสร็จปุ๊บปรากฏแว็กน้ำหยงน้ำยาอะไรใส่เรียบร้อย ขี่ไปแป๊บเดียวไม่เย็นนะกำลังอัดน่าจะไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนคอมนะถ้าเกิดว่าทำ2รอบอ่ะตอนนี้เลยมาดูว่าเรามาสั่งคอมตัวไหนกัน คอม แอร์ที่ใช้เป็น Cool Gear Compressor Denso Corporation หรือเขาว่าเป็นไม่ใช่ Nippon Denso Nippon Denso จะเป็นของญี่ปุ่นส่วน Cool Gear จะเป็นเหมือนเป็นเกรดรองนะครับนะนี่ไง จะเป็นเกรดรองแต่ก็แท้นะเขาว่าแท้นะครับนะนี่ไง อินโดนีเซีย made in ผู้จำหน่ายนะบริษัท Denso Sales ประเทศไทยจำกัดนะครับก็เป็นเกรดรองนะแต่ถ้าเป็นของติดรถจะเป็น Nippon Denso ก็ถือว่าโอเคอยู่เพราะผมไปเช็คราคาแล้วถ้าเป็นเกรดติดรถเลยแท้เลยเบิกศูนย์เลยลูกหนึ่งหมื่นประมาณ10,000นะ12,000อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราใช้เป็นแบบคูเกียร์ก็เป็นเกรดของเกรดแท้แหละนะแต่ว่าจะรองลงมานิดนึง ก็จะเป็นอะไรก็จะเป็น ราคาตัวนี้ 6,000 ตัวนี้ไม่มีหน้าคัดมานะนี่ไม่มีหน้าคัดมานะครับเป็นเบอร์17รถตู้นะครับนะ นี่เป็นยังไง อันนี้แท้ไหม น่าจะแท้นะครับนะ เพราะฉะนั้นก็เกรดรองลงมาก็ถือว่าไม่แย่นะครับนะร้านบอกว่าตัวนี้เติมใส่เสร็จปุ๊บเติมน้ำมันคอมเพิ่มอีก100 ซีซีครับผมนะอ่ะเดี๋ยวผมนัดวันได้แล้วเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนอะไรไปเปลี่ยนเอาของเก่าออกแล้วเปลี่ยนของใหม่ๆนะครับนะ
ใครที่ทำแอร์ไม่จบเปลี่ยนคอมจบ
รถใครที่เปลี่ยนแอร์ไม่จบนะ แนะนำอย่าไปซ่อมแล้วก็อย่าไปใช้มือสองนะ แนะนำมือหนึ่งเลยนะ แต่ว่าเราเอาเกรดแบบ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะตัวนี้ Cool Gear Nippon Denso นะ แต่ก็เนี่ย ก่อนหน้านี้ทำครั้งแรกเลยนะ คอมติดรถมากำลังอัดดีโอเย็นจนหนาวเลย แต่ว่าอย่างว่าแหละมันใช้มานานแล้วมันก็จอดจนไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นยังไงเนาะแล้วมันก็พังแต่แล้วทีนี้มันก็เลยไม่เย็นอ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนลูกใหม่เข้าไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงรถตู้ลุง ต้องการฉ่ำๆรถเก่าๆต้องอะไร ต้องเย็นจนน้ำเกาะ <laughs> ไม่งั้นนะมันนั่งเหนียวมันนั่งอะไรนะมันนั่งร้อนเหนียวดากเวลาขับรถเดินทางไม่ได้นะครับนะโอเค จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญครับผมแอร์พังยางเปลี่ยนใหม่เพราะยางแตกลายงานะครับนะ แล้วก็BMS พังด้วยนะ ระบบโซลาร์เซลล์แบตบวมแต่ยังพอใช้งานได้ผมเลยซื้อ BMS มาเปลี่ยนใหม่วันนี้เปลี่ยนมา gen แบบBMS รุ่นใหม่ของ Daly นะ มีแบบ เปิดเข้าไปดูในแอปได้ด้วยนะครับนะไง แบตมันบวมนิดๆนี่ ปูดๆออกมาด้านข้างแต่ยังพอใช้งานได้ BMS Daly รุ่นนี้นะมีBMS มีบลูทูธนะครับนะก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วเด็ เปิดไฟปั๊บ นี่ไฟติดแล้ว ลุงกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วครับผม <laughs> โอ้ยหายไปนานแล้วเหลือรอเช็คระบบโซลาร์เซลล์นิดหน่อยวันนี้ก็สายไฟก็เดินมั่วๆไปงั้นแหละครับผม เอาแค่พอใช้งานได้ครับผม ดื่นค่ำคืนก็ยังไม่นั่นนะมันทำอะไรอากาศดีวันนี้เลยทำงานได้ยาวเนาะ มา match ไอ้นี่เว้ย match สายอากาศ นี่ Auto One เนี่ยนะ ต้องมาเจาะข้างนอกนะครับนะ match กับอะไร match กับวิทยุสื่อสาร ก็ต้องมา match ให้มันค่า SWR มันได้ ไม่งั้นมันจะมีวัตต์สะท้อนกลับมานะครับ ค่า SWR ที่เหมาะก็คือไม่เกิน 1.5 ตัวนี้จะเป็นตัวค่าวัด SWR แล้วก็ต่อเข้าไป อันนี้สายคูนะใส่เข้ากับ ICOM อันนี้เรามาเช็คกันก่อนก่อนที่เราจะประกอบนะครับนะเดี๋ยวเรามากดดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาวัดค่า SWR กันเริ่มที่ช่องสูงก่อนตัวนี้มันเป็น160 ช่องนะ ช่องสูงก่อนนะครับนะ เปี้ยง 1.34 ค่า SWR ออก 32 วัตต์ครับผมอ่ะเดี๋ยวถัดไปเป็นช่องต่ำบ้างนะครับนะเป็นช่อง 001 24 24 245000เนาะลองดูดิออกเท่าไหร่ 1.32 ค่า SWR วัตต์ลงนิดนึงนะ ถัดไปเป็นช่องกลางๆเอาช่องประมาณสัก 80 เดี๋ยวต้อง 080 โอเคลองเทสดูดิ ก็ถือว่าค่า SWR 1.3 ตลอดย่านก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวต่อไปช่องประมาณสัก 46นะครึ่งหนึ่ง เอาช่อง 40 แล้วกัน ช่อง 40 ช่อง 40 ก็ 1.33 30 วัตต์ ต่อไปเอาเป็นเดี๋ยวก่อนนะ 4 32 ช่อง 120 ลอง test ดู 1.34 31 วัตต์ ช่องสูงๆวัตต์จะออกเยอะเนาะ ช่องต่ำๆวัตต์จะออกน้อยหายไปวัตต์หนึ่ง ก็โอเคอยู่ครับผม ICOM ครับตัวนี้ IC 5000 FX นะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยเล่นกันแล้ว เพราะว่ามันไม่ค่อยแรงนะ มันออกแค่ 30 วัตต์ เขาไปเล่น Splendour กันนะ แต่ผมชอบ ICOM ตรงที่ว่าลำโพงมันอยู่หน้านะแต่ถ้ามันเป็นรุ่นอื่นมันลำโพงมันอยู่ข้างหลัง ถ้าเราจะเอามาใส่รถติดคอนโซลนะ ICOM เนี่ยลำโพงหน้าโอ้ฟังชัดเจนไม่ต้องต่อลำโพงนอกนะครับ ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะ แต่เสียดายวัตต์มันน้อยไปหน่อยนึง แต่ก็พอใช้ได้ครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ รถตู้มันยังไม่จบนะ สายไมค์อ่ะจริงๆไปเปลี่ยนมาแล้วนะครับนะ แต่ว่า สายไมค์ที่เอามาเปลี่ยนมันเป็นรุ่น LH112 ก็คือรุ่นที่ใช้ในเมืองไทยนะ เกียร์มันจะสั้น นะ เกียร์มันจะสั้น แต่พอมันเป็นรุ่น 4 wheel ปั๊บมีอะไรเกิดขึ้น สายมันยาวไม่พอเว้ย เพราะว่า 4 wheel มันจะมีห้องเกียร์เพิ่มมาอีกห้องหนึ่งยาวประมาณกับ10กว่าเซน10กว่าเซน20เซน พอเอามาใส่เสร็จปุ๊บสายไมค์มันตึงเลย พอมันตึงเสร็จปุ๊บ มันแบบว่าปลายมันเข้าตัวขั้วตูดไมค์ได้นิดเดียวนะ มันก็เลยหมุนเวลาวิ่งรถมันก็เข็มมันก็กระดิกอย่างเงี้ยแดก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 บางทีก็ขึ้นบางทีก็ไม่ขึ้นเพราะว่ามันสายที่อยู่ข้างในมันไม่ถึงเว้ย ก็เลยส่งไป ตอนนี้เลยถอดเลยไหมนี่ ตอนนี้ก็เลยถอดเลยครับผมนะ ช่องใหม่ ก็ถือว่าถอดก็ถือว่าโอเคแหละนะครับนะได้เดินนี่ไง ได้เดินสายวิทยุสื่อสารนะเพราะถ้าไม่งั้นถ้าไม่ถอดก็เดินยาก อันนี้เป็นสายวิทยุสื่อสารนะครับนะ สายนำสัญญาณไอ้ตัวนี้เป็นเมาส์กระดกนะครับนะสายนี้เมาส์กระดกสวิตช์มันอยู่นี่ แล้วตัวนี้ก็เป็นสายไฟนะนี่ยังไม่ได้เดินไฟ เดินไฟมาเข้าตัวที่เป็นวิทยุ ICOM เนาะ เนี่ยตัวนี้งานแบบยาวมากกระจุกกระจิกรออารมณ์อะไรไม่มา อันนี้เดี๋ยววิทยุ ICOM จะยัดเข้าไปที่คอนโซลเนาะ แต่ตอนนี้เมื่อวานนี้ที่ทำนี่ทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะวัดค่า SWR นะ ทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะเนี่ยสายตอนนี้ก็ต่อคุยได้แล้วนะ เรามาต่อใส่เครื่องที่เป็น handy ได้อยู่นะครับนะ จะลองทดลองคุยด้วยเป็นยังไง ครับ Echo 25 Tango Foxtrot Sierra Echo 25 Oscar Golf Sierra ครับผมนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงคีย์เข้ามาเสียงนิ่งครับผม
ครับ สวัสดีครับ
มาละมาละ
อยู่ที่ไหนอยู่ออฟฟิศด้วยก็ไป
ใช่เลยครับผมอยู่ออฟฟิศห้วยลึกครับ
รับทราบเลยก็พี่ท่าน สัญญาณ
ครับครับรับทราบเลยสงสัยผมใช้เสาไม่ถูกย่านเนาะใช้เสาย่าน245นะ ก็คือพอเวลาสัญญาณกลับมาผมรับได้สัญญาณขาดขาดหายหายครับ
ลองดู หนึ่ง สาย สี่
สัญญาณมาแบบขาดขาดหายหายน่าจะ ไม่ตรงคลื่นตรงไม่ตรงคลื่นตรงแบตมันมั้งมันก็เลยรับได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
รับทราบก๊อปปี้ฟาร์มครับก๊อปปี้ รับได้ขาดขาดได้ ครับ Echo 2 5 Oscar Golf Sierra Echo 2 5 Tango Foxtrot Sierra ครับไอ อันนี้ครับ
ขอบพระคุณสำหรับการ report ข้อมูลและสัญญาณครับผมเดี๋ยวยังไงขออนุญาต standby ก่อนเนาะเพราะว่าสัญญาณขาดขาดหายหายไม่ตรงคลื่นมันครับผม โอเคครับ QRU 73 ครับผม Echo 25 Tango Foxtrot Sierra Echo 25 Oscar Golf Sierra ครับ พิมพ์ 3D อ่ะนะมันดีนะ เห็นไหม อุปกรณ์ดูตัวล็อกส่งล็อกสายนะ แล้วก็พิมพ์เนี่ยเห็นไหมอันนี้พิมพ์เอานะ ไปมันจะมีแบบอยู่แล้วก็ไปโหลดมาโหลดเสร็จแล้วเราก็พิมพ์เนี่ยล็อกส่งล็อกสายนะ ไอตัวนี้ใช้ ไม่ได้ใช้กับแบตเตอรี่รถยนต์นะใช้กับแบตลิเธียมลูกนี้นะครับนะใช้กับแบตลิเธียมลูกนี้เลยต่อตรงแยกกันนะครับนะจะได้ไม่มีสัญญาณรบกวนด้วยหนึ่งแล้วก็อย่างหนึ่งเผื่อบางทีลืมปิดวิทยุสื่อสารนะ เดี๋ยวแบตหลักมันหมดแบตหลักไม่ค่อยอยากใช้นะเพราะว่าแบตหลักเอาไว้ใช้สตาร์ทรถนะเพราะงั้นเดี๋ยวเข้าป่ามาแบตหมดขึ้นมางานเข้าครับก็เลยเดินสายมานี่ เห็นไหมเดินสายมาแล้วเดี๋ยว เข้าหางปลาเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวจำเข้ากับตัวที่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม100 แอมป์กับ ICOM น่าจะเอาอยู่นะแรงเหลือเฟืออยู่แล้วนะ วิทยุมัน boost ได้ถึง ตัวนี้ผมดูในสเปค 16 โวลต์เลยนะ แต่พอเกิน 16 โวลต์ปุ๊บมันจะขึ้น protect นะครับนะ เคยลองจ่ายพลาดทีหนึ่งดีนะมัน IC ข้างในไม่ไหม้นะครับนะแต่ว่าถ้าเป็นลิเธียมก็อยู่ราวๆว่า 14.4 อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าไม่ชาร์จก็เหลืออยู่ราวๆประมาณสัก 13.8 ก็ถือว่า matching นะ ก็จะได้อยู่นะตัวนี้นะครับนะ ICOM ตัวนี้ตัวคลาสสิกเลยนะ IC 5000 FX นะครับนะ ไม่ค่อยนิยมนะเพราะมันไม่แรงคนเขาไปเล่น Splendour กันครับผม เมื่อกี้เป็น ICOM แต่ตัวนี้เป็น Splendour ตัวนี้แรงนะ581นะครับนะแรงมาก เดิมๆมาจากโรงงานดันไฟดีๆนี่เท่าไหร่รู้ป่ะ ออกประมาณ70 65 70เลยนะ ถ้า match สายอากาศดีๆนะโอ้โห65 70 วัตต์นี่โอ้โห ผมใช้อยู่อีกตัวหนึ่งนะ คุยกับทางพี่ไมค์100 โลสบายๆเลยนะ100 กิโลนะโอ้โห นะโอ้โหสุดยอดมากตัวนี้นะครับนะแรงระเบิดระเบ้อเลย Splendour 581 ตัวนี้มีทะเบียนนะครับทุกตัวเล่นมีทะเบียนหมดนะเพราะเราเดินทางนะ ถ้าไม่มีทะเบียนเดี๋ยวตำรวจหรือว่าเวลาเจ้าหน้าที่ตรวจมันจะยากนะครับนะ ใบใช้มีใช้ใบตั้งสถานีมีให้ครบนะครับนะเวลาออกเดินทางจะได้สบายใจนะ ตามนี้เลย
ครับ
อ๋อครับผม ลมแรงครับวันนี้ลมแรง สายอากาศมันสวิงอะเนาะ วิบปลายมันอะมันสวิงมันก็เลยสัญญาณไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ครับ
เสาเสร็จแล้วครับเนี่ยมาเสียงดังฟังชัดระดับ 4-5 เลยครับ ตอนนี้
เดี๋ยวลงรถแป๊บนึงไปซื้อของแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาใหม่ ตอนเย็นเปิดร้านไหมเนี่ยหรือเปิดเฉพาะตอนเช้าเนี่ย เปิดเฉพาะตอนเช้าครับ
พอดีเพิ่งติดตั้งใหม่ครับผมติดตั้งเสร็จก็เลยเอามาลองขับรถลองทดสอบ test ดูว่าไอ้คลื่นมันสวิงไหม ก็ถือว่ารับได้ดีครับผมตอนนี้รับสัญญาณได้ดีมากเลยครับผม
เป็นเครื่องอะไรครับท่านแล้วก็ระยะห่างจากตัวเบสเท่าไหร่ครับ
อ๋อพอดีไอ้ระยะห่างไม่เท่าไหร่หรอกครับผมประมาณสัก2-3 โลครับแต่ว่าพอดีมาลองทดสอบระบบไฟแล้วก็มาลองทดสอบตัวการใช้งานครับผมพอดีติดตั้งในรถยนต์เพิ่งจะเสร็จเมื่อสักครู่ครับผมก็เลยมาขับลองทดสอบดูครับ
เขามาให้นะ นอนทางหลังนี่เป็นฟูกนุ่มอย่างดีมีสองชั้นมีม่านรูดปิด กว้างขวางพอสมควร เบาะนั่งนี่อย่างกับรถสปอร์ตเลยนะ ถุงลมนี่โอ้โหนุ่มมาก ได้ขับอยู่ก็ขายนะ ไอ้นี่ที่อะไรนะ เทสลาที่เป็นรถบรรทุกอ่ะ เออพี่ต้องออกแบบนั้น รับรองสบายใจ จบจากที่นี่ก็ ไม่รู้จะไปขับ จะไม่ขับแล้วเดี๋ยวจะไปขับแมคโครนะ ที่ ขับรถเก่งๆนี่ต้องโอ้ยไปไหนไม่ได้เราก็ต้องอยู่นี่แหละ ขับรถนี่แหละดีแล้วพี่ ผมว่าพี่นี่ เป็นคนขับรถแข่งที่ใจเย็นมากนะ